สวัสดีทุกคนวันนี้มาเจอกับจอมจีตูบครับผม นี่ จะลองว่าลำกล้องสั้นเนี่ยมันจะแรงยิงขวดทะลุได้ไหมไปดูกันครับ อืม จะลองแบบ ลำกล้องสั้นๆดูเพราะว่าผม ตัดลำกล้องแล้วมันมันเหลือนะก็เลยว่าเอ๊ะคิดในใจว่า ลำกล้องสั้นเนี่ยมันจะแรงเหมือนกับลำกล้องยาวหรือเปล่า ไปดูครับว่ามันจะยาวไหม เออไปดูครับมันไม่ยาวหรอก ไปดูว่ามันจะทะลุขวดน้ำได้ไหมในระยะประมาณ
Okay.
อ่าสิบเมตรนะครับผม ไปครับผม คือตอนนี้นะฮะผมได้ตั้ง ขวดน้ำ นะครับ นี่ไว้ตรงนี้นะ นี่ครับผม อ่า แล้วผมจะนับจากตรงนี้เลยไปเป็นเก้าเก้ากันเลยครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูนะครับ อ่าผมอยู่ตรงนี้ นู่นนะฮะ ผมจะตั้งกล้องไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะแป๊บหนึ่งนะครับขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปด้วย ปั๊บอืม ประมาณ นี้นะครับ มาครับผม พร้อมแล้วครับ ไปดูนะครับผม ไป ฟูบฟูบ อ่ารู้สึกว่ามันจะโดนเฉียดเฉียดนะทุกคน อ่ารู้สึกว่ามันจะโดนเฉียดนะครับเดี๋ยวผมขอ ลองอีกทีหนึ่ง ผมคิดผมคิดว่านะครับมันก็ยังคงแรงอยู่ก็เหมือนเดิมนะฮะสูบเข้าไปประมาณ สิบถึงสิบห้า ครั้ง ปืนผมก็ สามารถยิงต่อได้เลยโดยไม่ต้องเติมแอลกอฮอล์เพิ่มนะครับผม เนี่ยผมเติมเมื่อกี้เติมแอลกอฮอล์ไปประมาณสัก หกครั้งนะ มาเอามาดูนะครับผมไป โอเคครับตอนนี้เราก็ตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับ มา เดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ๆหน่อย มามาดูนะครับผม โดนครับผมแต่ไม่รู้ว่า ทะลุหรือเปล่า มาดูครับ โดนนะครับทุกคน อ่าลำกล้อง อ่ามา ไม่เห็น โดนนะแต่ทุกคนแต่ว่ามัน ไม่ทะลุนะครับผมโอเคเรามาเปลี่ยนเป็นลำกล้องยาวดูนะครับไป โอเคครับผม คราวนี้ผมจะใช้ลำกล้องที่ผม ทำไว้นะครับ ผมทำไว้เพื่อที่จะให้ผู้ที่สั่งมานะครับประมาณหกสิบ ห้าเซนนะครับก็จะยาวขึ้นมานะประมาณนี้ โอเค การเปลี่ยนลำกล้องง่ายๆครับผม อ่า หนีบขาครับ หนีบขานะฮะ แล้วหมุนครับ หมุนลำกล้องดึงเข้ามาข้างหน้านิดนึง อ่ามันก็จะห่างแบบนี้นะครับ แล้วก็ กดลำกล้องได้เลย อ่า ส่วนการใส่นะครับก็นะ ใส่เข้าไป หมุนให้มันเข้าไปก่อน แล้วเล็งศูนย์ครับผมเห็นศูนย์นี่ไหม อ่าเล็งให้มันศูนย์มันตรงข้างหลังนะฮะหมุนครับ เล็งก่อนนะครับ เล็งให้มันตรงก่อนนะครับแล้วค่อย กด ลงนะครับผม แค่นี้ครับผม ศูนย์มันก็จะตรง แล้ว นะครับนะ โอเคต่อไปก็ ใส่ลูกแก้วครับผม เขย่าจึ๊กให้มันลงจึ๊ก แล้วก็สูบลมเข้าไปแล้วก็ยิงได้เลยไม่ต้องเติมแอลกอฮอล์เพิ่มครับผม ไปดูกันอีกที อ่าผมจะตั้งไว้ตรงนี้เหมือนเดิม แล้วก็จะ ปรับ ซูมเข้าไป อ่า แบบนี้แล้วผมจะอยู่ตรงนี้นะครับในการยิง อ่า มาดูกันเลยครับ โอเคไปดูครับผม ไป โดนครับแต่ไม่รู้เป็นไง ไปครับ โอ้ผมเห็นน้ำ กระจายนะทุกคนน้ำกระจายเลย แล้วก็ นี่ครับผม เข้าตรงไหน มาดูกันครับผม เดี๋ยวผมขอวางนี่ก่อนแป๊บหนึ่ง อ่า โอ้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 เข้าตรงนี้เลยครับนี่ เห็นไหมทุกคนเห็นไหม นี่ครับผม เฮ้ยทำไมมันฉีกแบบนี้ ทำไมมันเข้าไปแบบนี้ได้ไง อ๋อ เฮ้ย มันเข้าแบบนี้ได้ไงวะ เนี่ยครับ อ๋อมัน เข้าไปเฉียงเฉียงครับทุกคน แบบนี้แล้วมันฉีกนะฮะนี่ฮะ เข้าไปแบบนี้แล้วก็ลูกแก้วก็อยู่ข้างในนะครับ โอ้เห็นลูกแก้วไหม อ่ะเห็นลูกแก้วไหมลูกแก้วอยู่ข้างในนี่ฮะ อ่ะแสดงว่า ความยาวของลำกล้องนะฮะมีผลต่อความแรงนะสรุปง่ายๆเลย ความยาวของลำกล้องนะฮะมีผลต่อความแรงนะ ความยาวของลำกล้องที่ผม ทำไปให้นะฮะก็จะประมาณนี้นะครับผม หกสิบห้า หกสิบห้าเซนติเมตรหรือประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรแป๊บหนึ่ง อ่ะไม่รู้เห็นผมหรือเปล่านะครับ อ่ะผมอยู่ไม่คุยแล้ว ก็จะประมาณหกสิบห้าเซนติเมตร ก็จะได้ประมาณนี้ครับความยาวก็ตรงนี้หกสิบห้า มานี่อีกหกสิบห้าก็จะประมาณประมาณเมตรหนึ่งนะความยาวถ้าต่อแล้ว นะครับผมโอเค สรุปเลยก็คือลำกล้องยาวประมาณนี้ ก็จะแรงกว่า แต่ว่าถ้าลำกล้องสั้นเมื่อกี้ยิงนกถ้ายิงนกกลางคืนตายแล้วนะตายแน่นอนตายเรียบร้อย แต่ถ้าความยาวแบบนี้ก็คงสบายมากนะ โอเคใครสนใจก็ติดต่อมานะครับผมทาง ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด ห้า หก ห้า สอง เก้า เจ็ด สอง หนึ่ง ส่งชัวร์ โอเคครับผมบาย